อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก รอข้างหลังแป๊บนึงนะคะรอ นะคะ ใช้มันมาค่ะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิต
Viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno
有影咗，影咗未？影咗未？好。哦，又行前少少先，行前。好。
เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราจะขอวิวข้างหลังนะคะ ขอวิวสูงข้างหลังนะคะ 慢慢行，慢慢行，行行前啲，行前啲，行前啲，行前啲 นะคะเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ 行前啲，行前啲
Andy，Andy，
係。
啲長班啊，佢哋唔好貼咁埋嘅。
ยังจำได้ไหม ก่อนจากไปได้ให้สัญญา ว่าจะรีบมาในเวลาที่ฉันคิดถึง
แม้อยู่ไกล แสนไกลก็อย่าคำนึง ให้รีบมาถึงเพราะใครคนหนึ่งกำลังเรียกหา
เมื่อดาวบนฟ้ากระพริบพราวตาให้รู้ว่าฉัน คือดาวดวงนั้นส่งสัญญาใจไปคะนึงหา
เห็นดวงตะวันส่งยิ้มเชิญฉันให้จงรีบมา เพราะถึงเวลาเราจะต้องมาทำงานร่วมกัน เราจะมีชีวิตก็เพียงชั่วคราว
ชีวิตของเรา ไม่ยาวเหมือนชาวสวรรค์
แต่ผลงานเราจะคงอยู่ไปชั่วกับกัน ต้องทุ่มชีวัน สร้างสรรค์สวรร
บนดิน เมื่อศาสตร์ต้องการจงทะยานมาถึงเร็วไว
แม้เหนื่อยเพียงไหนจงอย่าหวั่นไหวให้แกร่งกว่าหิน
แล้วจะภูมิใจทุกวันไปจนลมหมดสิ้น โลกจะทวินคิดถึงเราทุกวันคืน
เมื่อดาวบนฟ้ากระพริบพราวตาให้รู้ว่าฉัน คือดาวดวงนั้นส่งสัญญาใจไปคะนึงหา
เห็นดวงตะวันส่งยิ้มเชิญฉันให้จงรีบมา เพราะถึงเวลาเราจะต้องมาทำงานร่วมกัน เราจะมีชีวิตก็เพียงชั่วคราว
ชีวิตของเราไม่ยาวเหมือนชาวสวรรค์
แต่ผลงานเราจะคงอยู่ไปชั่วกับกัน ต้องทุ่มชีวัน สร้างสรรค์สวรรค์บนดิน เราจะมีชีวิตก็เพียงชั่วคราว
ชีวิตของเราไม่ยาวเหมือนชาวสวรรค์
แต่ผลงานเราจะคงอยู่ไปชั่วกับกัน ต้องทุ่มชีวัน สร้างสรรค์สวรรค์บนดิน เมื่อศาสตร์ต้องการจงทะยานมาถึงเร็วไว
แม้เหนื่อยเพียงไหนจงอย่าหวั่นไหวให้แกร่งกว่าหิน
แล้วจะภูมิใจ ทุกวันไปจนลมหมดสิ้น โลกจะทวินคิดถึงเราทุกวันคืน แล้วจะภูมิใจ ทุกวันไปจนลมหมดสิ้น โลกจะทวินคิดถึงเราทุกวันคืน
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 โลกจะทวิน
คิดถึงเราทุกวันคืน